โอ้จับ
สิบเอ็ดคู่หนึ่งบ่หลายดอก
ไม่
มันเป็นสองสูตรเนาะ
แต่มันเข้า
มันเข้าอยู่
มันเป็นสองสูตรมัน
สู่งวดสู่งวดก็ลอง
มันบ่มันบ่แม่นสูตรเดียว มันก็เลยเป็นเลขหลายสูตรแน่
มันหลายสูตรหลายสูตรมาผสมกันบ่เซียน
แม่น ก็นี้ได้ขีดขันไว้นี่นี่เขียนไว้สูตรหนึ่งสูตรสองนี่เลย
เข้าตรงๆเนาะเซียนโค้งสุดท้าย
เข้าตรงๆเลยแหละ
งวดบางหนึ่งมัน หาหนึ่งมันเข้าสูตรนี้บัด
อืม
มันเปลี่ยนกันเข้า
งวดนี้มันมาเข้ามาเข้าสูตรนี้บัด
มันเลยทีมสูตรใดสูตรหนึ่งบ่ได้เห็นบ่
แม่น
เอาเอา
คาดว่ามันสิมาบนพุ่นเด้นี่
มันลงล่างที
ยังมาล่างอืม
จังว่าจับบทสามตัวละติ
อืม มาบนให้ยาเย็นนะ
ขันมาบนนี่ยานบ่เซียน
ยา
ยางกากสัก
แต่ว่าขันมาบนนี่พี่น้อง เอฟ ซี สิมานกันอยู่แม่นบ่ เนาะแต่มันก็ได้จังซี่ได้สิว่างได้เนาะเฮาก็กำหนดบ่ได้ว่ามันสิไปบนไปล่างเนาะ
อืม ก็เขียนไว้ให้อยู่บนล่างอยู่ติ
<coughs> แม่น
คำนวณเลขคำนวณมันก็บ่รู้ว่ามันสิขึ้นบนหรือล่าง
ผู้ใดตามก็ สิฮู้อยู่ดอกพี่น้องเฮาก็ได้
อ่ะ เซียนรุ่นกับ
อ่าสวัสดี
เอาหวัดดี
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
พี่น้อง
ค่ะ
ผม
เอฟ ซี
ค่ะ
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งมานกันบ่เนาะติ
อืม
เอาถามข่าวพี่น้องเพิ่น
ตามข่าวพี่น้อง
ผู้ใดได้เบิ่งโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี่เนาะ เฮามาย้ำโค้งสุดท้ายแต่ว่าเซียนก็ให้แต่ตองวดไปแล้ว
แม่นกลุ่มกลุ่มในไร่ก็ให้คือกันให้หมดนั่นล่ะคันพากันซื้อก็สิได้กันอยู่ ลงให้หมด
แต่เมื่อวานนี่มา
อืม วันมื้อหนึงพุ่นแหล้ว
เจอ
คันผู้เพิ่นมั่นใจน้ำเสี้ยนนี่เพิ่นต้องได้เนาะเสี้ยนเนาะ
แม่นให้ผู้ติดตาม
คันบ่ลืมมันบ่
คันบ่ลืม
บ่ลืมซื้อ
แต่ว่ามันบ่ออกไกลกันเนาะงวดก่อนห้าหนึ่ง
อืม
เมื่องวดนี้ห้าศูนย์
อืม
พระเจ้าว่าเลขบ่ออกไกลกันแม่นอีหลี
จ่อๆหนึ่งอ่ะก็ เอฟ ซี ผู้ใด โชคดีน้ำเซียนรุ่นก็ดีใจน้ำเนาะค่ะวันนี้มี เอฟ ซี เพิ่นทักมาหลายไหมคะเซียนผู้เพิ่นนั่นมาติดตามเซียนใหม่
ว่าจั่งใด
เพิ่น ว่าขอเบอร์โทรเซียนแหน่มีมีเบอร์โทรบ่ว่าซั่น
เบอร์โทรก็เบอร์เก่าหั้นแหล้วเขียนให้บ่
เอาเขียน
อืมเขียนลงน้ำเสี้ยน
ปากกา
ใส่เลยเขียนใส่เลย
เขียนนั่นนะใส่ใส่เออเขียนใส่ใบนี้รอดแล้ว
เขียนนี่รถบ่
เขียนตัวใหญ่ๆก็ได้ มีทางหลังบ่
ข้างข้างหน้าชื่อเซียน
มี
เอาทั้งหลังนี่
บ่
อืม
อืมนั่นนะเออมอง
เมื่ออยู่บ่
เออ
เทิง
เมื่อบ่นี่
เทิงไล่เส้นก็ได้
มันสิได้เบิ่งโดน
มันตัวน้อยเอามานี่สิเขียนไหม
จังนั้น
อืม
บ่เพราะว่ามันสิโซ่ตัวนี้โดนพ้น
ดึงดึงออก แม่น
ดึงเอาแผ่นไม้ลงก็ได้ตัวแผ่นไม้ใส่เกีย
หลายอยู่ดอก
อืม
ทั้งไก่ทั้งไก่เออ
โอ้อันนี้สิเป็นใบอันนี้
เดี๋ยวเอาสองสูตร
แล้ว
ใบที่
คือเก่านี่แหละที
มันมีมันมีที่ขันอยู่มันมีแนวห้องอยู่
ว่า เดี๋ยวเสีย
ก็แล้วแต่เซียนสิเฮ็ดให้
<laughs> เรียนน้ำสูตรมันออกว่านี่มันไปออกสูตรนั่น
มั่นใจ
ก็เอาคือ
อีกใช่ไหม
ก็เอาสองอันคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่า
ตามตามที่เซียนมั่นใจ
กันกันกัน เอาแบบมั่นใจโลด
เอาทั้งสองสูตรเลยที
มันสิพะว่างพะวง
แต่ว่ามีตัวจ่อให้อยู่แล้วมันมา
อืม
มีตัววงกลมให้อยู่เนาะ
สี่สี่ห้าศูนย์ ข้างบนล่างไม่ได้เอาครับ โอ้ยเสียใจน้ำเด้อพี่น้องที่
เซียนรุ่นเบอร์โทรเบอร์ใดก็จ้า
ศูนย์หกสี่สาม
ศูนย์
ศูนย์หกสี่
หก สี่
สามเก้าแปดห้า
เก้า แปด ห้า
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ด เก้า สี่นี่เบอร์โทรมันเอฟ
อืม
ซี จังค่อยเห็น
มาแก้ตัวใหม่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เอาไม่งอนนะ
เช่นรุ่นนัดพี่น้องมา
ฉันว่าได้ซื้อ
ตอนแน่เมื่อนี้เราอาจจะมีเด่นให้จักโตไปก่อนเอ้า
ไหนครับ
ครับ
วันนี้เฮ็ดแล้วเอาวิเคราะห์ค่อยๆก่อนเด่นกับเด่นสองกับสามหันแหละแปดกับเก้าหันแหละ
เบอร์ นะ
นั่นนั่น
เจ็ดแปดเก้าหันแหละจับกันรวด
เดี๋ยวขอยกเบอร์โทรให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะจ๊ะอันนี้เป็นเบอร์โทรเซียนรุ่นเด้อ สำหรับผู้ที่
เข้ามาใหม่
ติดตามไม่ว่าจะมีเบอร์โทรเซียนที่ผู้ที่ขอเบอร์โทรเซียนเนาะค่ะ
ติดตามมัน
สำหรับแนวทางของเซียน งวดวันที่หนึ่งมีนาคมแต่ว่าสัญจรดิ
สัญจรกับว่าย่านเคยแตกที่นี่แหละ
อืม
โอ้
สัญจรก็ได้
เออ
เซีย
<laughs> ส่วน
สัน
นรุ่นสัญจรก็ไม่กลัว
มากเขาได้สัญจรนั่นเด้
โอ้
สัญจรเด้มันเข่าเด้
สามตัวพุ่นนี้ติ
เออ
หันมาพี่เซียน
ส่วนมาก
อ่ะหันมาในเส้น
แต่งวดอันเอียงก็ยังเข่าเนาะ
แม่นเขาสามตัว
วางได้กับเส้นสัญจรก็ไม่ย่านมันบ่
สามตัว
บ่มีย่าน
ว่าย่านขันออกบ่ล็อก
สัญจรแห่งสาม
เอา
สัญจรบ่ยัน
ตัวเนาะตอนหกหกสอง
สามตัวแล้วก็สัญจรนี่ยังอีกก็ยังเข่าอันนี้
ก็ยัง
เบอร์โทรเซียนเด้อพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้ครับ
แม่น
เฮาสิเล่นตะเป่าบ่
ขันบ่ขันเป่าก็รูดเอาเป่าเลย
เซียนเซียนมือไหนครับ สิ
เอา โดนๆพุ่นก็ได้ดอกก็ไปเลยก็ได้แต่ว่าเด่นไว้ให้แล้วล่ะคันว่าเด่นนั่นน่ะ
เอาเด่นตัวใด
เด่น
ได้ครับ
เซียน
สองกับสามหั่นน่ะ
มาเด่นสองกับสาม
อืมเจ็ดแปดเก้าหั่นเอาเข้าไปจับรวด
เอาเจ็ดแปดเก้ามาจับ
อืมนั่นนั่นล่ะเรียกนะ
เด่นสองกับสาม
สองกับสาม
เด่นสองกับสามเอาพี่น้องตองวดเด้อเซียนบอกเด่น
อืม
จับใส่แปดกับเก้า
สองกับสาม ประกบกับแปดกับเก้า
อืม
เอาเดี๋ยวเขียนลุงน้ำก็ได้ตัวไต่เบอร์โทร
อืมแม่น
แม่นแต่ว่าเดี๋ยวเอาสถิติเก่าให้
อืม เด่นไว้ก่อนเลยดิ
เอาสถิติเก่าให้เพิ่นเบิ่งแหน่เอา
เบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าคือว่าให้เบิ่ง
นะ
ยกขึ้น
เอาใส่เอาใส่บอร์ดเลยรุ่น
เออ
นี่
ใส่บอร์ดก็ได้
อืมนี่เป็นสูตรสูตรแรกเด้อนี่
อันนี้คือสถิติ
สูตรแรก
แต่ว่าสามตัวหลุดเนาะ
ตามตัวหลักร้อยรุด
อันนี้คือ สถิติ เดิมนะคะ
ท่านจอนพังงาเจ้าพยานบ่เสี้ยน
อืมบ่ย้านยังมัก
เอาหันมาเสีย
หันมาหันมาทั้งผิดนะเซียน
เพิ่นเคยเข้าจากสามตัวเด้สัญจร
มันมักเข้าสัญจรนี่ล่ะว่า
แม่น
นะอันนี้สถิติเด้อพี่น้องเอฟ
ตามสังเกตเบิ่ง
ซีบัดนี้ว่า
สัญจรเด้มันเข้าตรงดีเนาะ
แม่นหลังหวยออก
อืม
เซียน
บัดนี้ว่าเนาะ
แม่น
อ่ะหันไป
เอาแงกมาพี่แน่บานนี่
แม่นอีหลีเอาไปพูดบัดนี้เซียน
มาทางพี่
แม่นจริงๆนะครับไม่ใช่แม่นหลังหวยออก
หรือแม่นจริงๆนะครับเซียนรุ่น พูดอ่ะตัววงกลมหาศูนย์ให้ไล่พร้อม
มองโก้ง
โม่งโก้ง เซียนรุ่นนะครับ
เอาประเด็น
ลงวันที่สิบห้า
เอา
เอามาบัดนี้
ติ
เอาอัน
เอา
เอาเขียน
เอาเลขเด่นกับเลขอันนั้นก่อน
เลขเด่น
อันนี้ เซียนบ่ท่านได้เขียน ค่อยล่อมาเอา เมื่อเซียนจับคู่ให้ค่อยเป็นลายมือเซียนเนาะ
เอาเลขเด่นไปก่อน
เด่นตัวใดก็ค่ะเซียน
เจ้าจะเก่าหัวเซียนเงียบไร
แปดกับเก้าก็ยังว่า
อืม
ว่าเก่าไหมหูจักแล้วได้เลขมันสิมามื้อนี้
<laughs> เออเราบ่แม่นเราขั้นมือเราอยากเขียนไหน
บ่ ไม่ได้ว่า
แล้วเราบ่ได้เขียน
เออเราขั้นมือเราอยากเขียน
ปล่อยปล่อยไปจักหน่อยจานซุมื้อเขาก็มากวเอาไปหมดทั้งตัว
เด่นหยังก่อน
ว่า
แปดกับเก้าเจ็ดแปดเก้าหั่นน่ะ
อุบไว้ อุบไว้
เจ็ดแปดเก้าเด่น
เด่น
อืม
สองครับหยังก่อนที่แรก
อืมเจ็ดแปดเก้าประกบกับสองสาม
โอ้
เด่นเจ็ดแปดเก้าประกบสองกับสาม
อืม อืม จับคู่ได้ทั้งตัว ไม่เห็นยากเฮ็ดเลียดซื่อ
เจ็ดแปดเก้า
ๆหลายสูตรซื่อๆตัวถึงจะเฮ็ดให้มันเข้า
ประกบสองกับสาม
อืม
โอ้ยตั้งว่าสามเคียง
นี่โทรศัพท์ไว้โทรเขาก็โทรละ
อืม เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามคนตัวเดี๋ยว
ได้แล้วสันอัพปล่อยรถ
เอา
ซ้ำปล่อยตัว
ปล่อยจะไป
ปล่อยแล้วจิ
เอาแต่เขียนไหนซ้ำอีก
ปล่อยเลยแล้ว
ว่าเขียนเอารถนะ
ซ้ำลบปล่อยเราดิเนี่ย
หันบ่ปล่อยผู้อื่นเขาที่ไปกบดิ
เป็นแนวทางก็จะเพื่อนจะไปเอาอยู่วันนี้
ปล่อยเลยเขาปล่อยเลยนั่นว่าได้เด็กกันบอกจังซี่เรา
ปล่อยเลย
ทำป่วยแล้วเซียน
ต้องปล่อยแล้วจิ
ปล่อยเลย
อืม
บาดนั้นเขาจังไปสรุปโค้งสุดท้ายก็ได้มัน
แม่น
คือจังวังหัน
อืม
อืม
มาสรุป
เขา
แม่นบ่
โค้งสุดท้าย
ปล่อยเลยกันเทศจังซี่บ่ได้บ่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 แนวเออบ่บ่ถูกหลักบ่
จังนี้นี่เขาออกไปแท้ๆจิ
เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ก่อนเอาไปทีละขั้นตอน
ถูกหลัก
อืม
เอา
อืมเอา
เสียนคิดคำนวณดีๆ
อันนี้
อืม
ตอนเตี้ย
อืม
อ๋อยก
ยกบัดนี้
มันก็มีเท่านี้แหละเอาก็จับรถไปยังน่ะ
อืม
เอา
เอา
จับ
นะจับเลย
เอาให้เรา
เลย
จับเลยจิ
จับสัน
นั่นเสียนขั้นเขียว
เอานั่นเห็นบ่
นั่น
เซียน
ว่า
ได้
ขั้นมืออีหลี
เราขั้น
ได้
บานเซียน
มือ
มันคันเขี้ยวมันคันเขี้ยว
ขั้นมือแล้วบาน
เขาสิไปประกบเอาก้อนเด้
เราจะ
ขั้นเขียว
เขาสิว่าของเขาบ่อ่า
จับคู่มันก็มีนี่แหละ
อืม
มันมีหมดแล้วเนาะ
แปดสอง แปดสอง
อืม
เก้าสอง
สิไปไสรอด
อืม
เนาะเสี่ยง
แปดสองก็มีแล้วบัดนี้ก็
ตัวนั้นตัว อืม
เจ็ดสาม
แปดเจ็ด
เอาปล่อยทันทีพี่
อืม
อืม
น้อง เอฟ ซี ว่าต้องกลัว
เจ็ดสาม
เก้าสามเอาไปเก้าสาม
บ่
เจ็ดสามแปดสามเก้าสามยังบ่เอานะ
แปดสาม
ผู้ใดบ่เบิ่งถือว่าพลาดเด้อครับมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา
สามสองเด้อนี่เด้อเลขสามนี่
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เน้นต่องวดเลยนะครับ
เลขสามเด้อนี่เลขสามเลขสาม
เลขสามสามสองมันบ้าง
สามสองอืม แล้วก็เก้าแปด
อืมครบ
กอดข้อกันไว้พร้อมบ่เซียน
วัดไว้เลย
ถอดให้มันครบเด้อ
ยายาตัวใดเจ้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดเก้าวะ
เจ็ดเก้า
แม่น
ขาดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า ครบ
ครบ
นับเบิ้งให้เซียนคิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหางว้า
อืมสิบหาง
เอาได้เลยครับ อืม
นั่น ได้เส้นลงพร้อม
แปดสองแปดสองแปดสาม
ขั้นมือเก่ายองยองแงแง
เก้าสองเก้าสาม
ตัวเด่นตัวใดเก่งเซียน เด่นตัวเด่นเลขเด่น
นี่เอานี่ไป เฮ็ดเชียงใหม่ถูก
ตัวเดียนมันก็สิบ่บอกเจ็ดกับแปดนี่วะ
อืม
มันมาเบื่อนเนาะวังหนึ่งมันต้องเหลียละเจ็ดนะ
อืม
อืมมันบ่ขึ้น
อืม
จับใส่รวดเลี้ยงใส่รวดนี่
รถไปนั่น นะ
เนี่ยซุ่มนี่
มันจะบ่ขึ้นรถไปพังงาบ่
ไปบ่หมด
อืม เลี้ยงใส่รวด
มันอยู่ท่านโม่ก่อน
เขาเสียวใส่รถไปอยู่บ่ล่ะเซียน
ไปก่อนแล้ว
ไปก้อนแล้วมึงไปทาอยู่
โอ้ไปก่อนแล้วบ่
ไปทายอยู่พุ่น
อืมทาแล้ว
เอาเส้นเส้นซื้ออืม
เฮ็ดไปก่อนแล้วพี่น้อง
เส้นเสียดยก
ไปทาอยู่บนแล้ว
โอ้เจ็ดไปถ่ายอยู่พังงาแล้ว
อืม
คือหกแต่กี้มันว่า หกมันขึ้นรถ
ไปนั่งถ่ายอยู่หน้ารถเนาะ
แมนสุดอันมันออกสามตัว
หกเต้นขึ้นรถก่อนหมู่บ่
สองสองเพียง
เต้น
เออ
หกหกสอง
แมน หกหกสองสุดนั่นน่ะ บ่ยังจังไดมันเต้นขึ้นรถก้อนหมู่ผลว่าซั่นเซียนว่าจำความเว้าได้อยู่ดิ เป็น
วันที่หนึ่งนี่นอนมา
หนึ่ง
หนึ่ง
วันนี้
มี
มีนา
เขาเขาลงวัน
คอ
หนึ่งมีคอ
ที่สิบหกวันที่สิบหกวัน
เออ
โอ้
ที่สิบหก
ถึกแล้วเมื่อนี้
เมื่อปล่อยน่ะสิบหก
อืม
โอ้เออ
ปล่อยวันที่สิบหกถูกต้อง
ไว้มือนี่
ปล่อยมือนี้
เดือนสอง
สิบหกกพ เออ
หาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดบ่เบิ่งมื้อนี้เสียใจเด้อ
เอายกเลยเซียน
เอารอสามตัวเบิ่นเท่านั้นนะ
อืมก็สามตัวอย่างเดียว
เออเรียบร้อยโรงเรียนจีน
ตัว
เสี้ยนอื่น ห้าม ห้ามยึกยักเพราะว่าเซียนรุ่นจัดไปแล้ว
เสี้ยนรุ่นปล่อย
แกไปแล้วดิ
ปล่อยตัว
เป็นเป็นน้องเซียนรุ่นแล้ว
อืมเป็นของเซียนรุ่นนะเส้นกำกับแล้ว
ต่องวดแท้นี่ตินี่เขาเอิ้นต่องวดแท้นี่
อย่ายึกยักดิ
ต่องวดจริงๆเอามาทางนี้ก่อนก็ได้เซียน
เออไปรถ
เออ
อืมหมุนมามาให้
อย่ายึกยักดิ
มาให้ทางคนนมตาบ่ดีไปแล้ว
อย่ายึกยักอืม ตายแห้งบ่ดี
คนหนุ่มแนวใดน้อคือตาบ่ดีเนาะบัด
อ๋อ
นี่กรอบสองนาทีได้รถดิ
โอ้ยบ่ว่ากันแล้ว นี่ล่ะเขาเอิ้นเซียนตัวจริง
เซียนแท้บ่ต้องรอฝันเนาะเซียน
ว่า
อืมสุดยอด
อย่าฝันฝันบ่คิว
เบื้องใครสิไปปล่อยอยู่เนี่ยติ
เอาอย่าพ่อไปพ่อไป
ดังเลยมัน บ่ออกอีกแล้ว
ให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอยังเบิ่งกัน
อ่าคือเก่าหนึ่งยังออกเขาก็รอโค้งสุดท้ายนำคือเก่าเห็นบ่
แม
เขาก็มาร่อ
นโค้งสุดท้ายมันก็มาตามอีก
อืม
เบิ่งเลยตองวดเลยพี่น้องเอ้ยออกปุ๊บ
สิเบิ่งเงินสิดังอยู่ยังบ่ได้เลย
อ่าออกปุ๊บได้ทันทีเอาหมุนไปให้ทั้งพุ่นบานนี่
เลขออกปุ๊บ ได้ทันที เด้อนี่เด้อ
บนล่างเด้อ
บนล่างนะครับเพี้ยนบอกแล้ว เซียนตัวจริงไม่ต้องรอ
อืม จังถ้าเอาคักๆทั้งนี้ตัวเฮา
ใจเย็นนะใจเย็น
อืม
ล่างกลับด้วยพุ่นแหละเจ็ดสองสองเจ็ดอืมแม่น
กลับไว้น้ำเนาะค่ะเซียน
ได้ก็เซียน
อ่ะ
ไม่ก็กลับไว้นำตัวซื้อเลข
วางได้ของหนึ่ง
มาทางนี้เนาะ
เอาแยกมาพี่เส้น
แยกมาพี่บัดนี้
เอา
มาเนี่ยต้องถึงพ่อ
ทางนั้นเพิ่นพอแล้ว
ไป
เดียว
เออ
ได้เถอะเขาวันได้ขายดอก
กันแคนแคน
บาทหนึ่ง
จ่ายเงินกับท่านได้จ่าย
ยังวันได้จ่ายหอดเงินอยู่ซุมหนึ่ง
ใจเย็นๆติ
อืม
ถามเสียตัวไปซื้ออีกแล้วที่
อืม
แต่ซุ่มถือกแล้วก็ยังบ่ทันจ่ายอยู่
อืม
เคลียร์เงินมาแล้ว
เจ้ามือมันมาจ่ายอยู่
โอ้
โอ้แสดงว่า
แสดงว่าเซียนกับ
โอ้หมานบ่มื้อนี่
ลงสนามเบียงแล้วเนาะใจให้เว้ย
โอ้
ทักแสนนะเส้น
เต็มเป๋าอุ้งตุ้งตัวสั่น
นะ
ทักแสนน่ะ
เอาตุง
เมื่อขันมาบวนไม่ได้ ตุ้งเตือบย่นแล้ว
โอ้
ไปล่างเลยตัว
ถุงปุ๋ยใส่เอาได้ละที่เส้น
อืม
ก็เลยได้เครื่องถุงบ่
ประมาณนั้นแหละ
ได้เครื่องถุงปุ๋ย
คันคันคันมาบนนี่ได้เต็มถุง
คอนควานถุงนึงนะ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
ใจให้เนาะลงสนามเบียงกันนะวะ
เซียนเซียนบอก บอกกันน้อยด้วยงวดที่มานี่ตัวได้ตัวได้แน่นๆเจนๆโอ
เจ็ดสองแปดสองอันนี้ เราทำไมเก้าสองหัน
้ นั่น
ตัวไหนก่อนตัวไหนก่อน
เจ็ดสองแปดสองเก้าสองหันแหละ
เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง
อืม
เขาจะปีนดูได้อันนั้นน่ะกระดาษน่ะ
ไปเขาสิอ่านก่อน
ข่อยสิได้ไปจับจองลอตเตอรี่ตัวนี้
แต่น่ะแล้วแยกกันอยู่ใส่
ก็เลยแยกน้ำจนว่า
ทุกคนก็ ควักเอาเนาะ เอาจังไหนล่ะ
มื้อนี้เอามาแผ่นเดียวเด้
อืม
ไปโลดไปพุ่นบัดนี้
มืออยู่สิ
เอามาบัดนี้มาพี่
ไปพุ่น
เอา
มาตรงๆบัดนี้ มาเขียนย้ำมาทางสี่มันเอียงด้วยของอ่าวนี่เขาว่าใบหูเห็นแต่ใบหูว่าซั่น
ของวัยรุ่น
จักสิแยกไว้จั่งใดเนาะผู้หนึ่งก็อยู่สิมือ
พี่น้อง เอฟ ซี ว่าบ่ตรงเจ้าเทียพระเยซูเจ้าว่าซั่น โอ้ยข่อยก็จนปัญญาเฮือนนะพี่น้องเอ้ย
ได้บีดแต่ข้อน้ำ
บ่ตรงจักเทียเนาะเจ้าไทยไทยไทยอันนี่ว่าซั่นโอ้ยข่อยอยากให้มันตรงอยู่แต่
เส้นรุ่นนั่งเทียงเทียงรู้เสียน
บิด บิดต่ำเออ
นั่งเทียงเทียงด้วยเออ
เอาบิดมาจักหน้อยบาดนี้บิดมาจักหน้อย
มัน มันไทยเอาคนน้ำหัวมันไทยเอาแต่ตัวเรียกมาเลยนะมันสิมาบอกนั่งเที่ยงบ่เที่ยเลย
บิดบิดจักหน่อย บิดตัวนั้นจักหน่อย บิดไป เออน่ะ
อืมเอา
เขาว่าทายออกนะเส้นรุ่นชัดๆแล้วครับ
งานสิไทยเอาแต่ตัวเรียกเพิ่นบ่ได้เอาหน้าไปซื้อดอก เขาเอาหน้าไปลงเฟซสิแม่นอยู่ดอกตัว
เอาไปซื้อย่างแหละเนาะของพระเอก
เขาดึงไปนั่งข้อหม้ออยู่ในไร่นาพุ่นแหล้ว
จะไปแต่มื้อเฮิงเตี้ย
พระเอกมีผู้เดียวเห็นบ่เซียนเตยว่า
อ่าแม่เตยพระเอกมีผู้เดียว
นางเอกก็มีผู้เดียว
พระเอกมีหนึ่งเดียวสั่น
นางเอกก็มีผู้เดียว
เห็นบ่ล่ะพี่น้องเบิ่งหน้าเซียนเฮาบานนี่
อืม เอาลงไว้สักวันมาเว้า
เอาได้ทุกคนน่ะติเนาะเอา
ต้องมาเลยเจ็ด
เอาว่างมันเออว่างไว้นั่นล่ะ
ดักมันเลย
ต้องมาให้เห็นมาสั่น
แม่น
ตัวใดก็ต้องมาให้เห็น
เจ็ดยังวะ
โอ้
จับคู่กับเจ็ดสองแปดสองเก้าสองแล้วไล่เลือด
โอ้พี่น้องไปเมื่อเอาไว้พี่
ต้มเงินนะ
ไล่เจ็ดบ่เซียน
น้อง
อืม
พี่น้องไปเคลียร์
ไปเก็บเงินบ่ไปเอาเงินบ่
ถือว่าท่านใดเด้
เส้นเปิ้นก้อนตัวใดก็เส้น
นี่ได้ซุ่มว่องไว้ให้นะ
นี่ตัวใดเนี่ยเส้น
มันก็มีหะ หกหางมันตัวซุ่มว่องให้ตัวนี้
ตัวใดล่ะ
จำสรุป
ตัวใดก็หกหางเสี้ยน
นี่เด้อเจ็ดสองแปดสองเก้าสองเก้าสามนี่แปดเจ็ดแปดสามนี่
อ่านให้ฟังเนี่ย
<laughs> ซ้ำสรุปเลยตอนนี้
อืม ซ้ำสรุปแล้วมันบ่
หาแต่หลักร้อยบ่เนี่ย
แม่น
อาจจะลักลอยกินกิน
ตัวใดก็เซียนเว้าวังหัน เขาก็เปิดกล้อง
เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเก้าสามแปดเจ็ดแปดสามแล้วตัวซ้ำสรุปแล้วตัวสันดอกโค้งสุดท้าย
ซ้ำโค้งสุดท้ายวะ
เออ
ซ้ำโค้งพร้อมเลยบ่
ปล่อยเทียแรกกับโค้งสุดท้าย
ไว้ได้แล้วโค้งสุดท้าย
โอ้ยของก็ได้มันยิ้มบาดนี่
โอ้เจ้าคือรอแท้เซียน
จอบ
โค้งสุดท้ายก็ตัวเดียวนี่แหละ
จบจอบมันโดนหัวก็ยิ้มว่ะ
แม่นของก็ได้
ตาแดงจึ้งครึ่งไว้เสี้ยนมือนี่ว้ายได้เครื่องถุงพุ่นเนาะ
เซียนหมานเนาะ ครึ่งถุงปุ๋ยพุ่นแหม่
เครื่องถุงปุ๋ย
อ้อ
บอนเติมแล้วบ่เสี่ยง
ได้เครื่องแสน
บัว
น้อยแล้วกันล่ำ
จังไงมือคำจังไงพุ่นละ
นั่นครับเป้
เครื่องถุงแล้ว
ลอง
อืม
ไอ้น้อยก็เอวอ่อน
ใช่เกียดอยู่นักสมองเลยนี่เดี๋ยวนี้อู้คิดเรียกว่าว่าซั่นเนาะ
อืมไข้เครียดขนาด
ตึงๆว่ะ
อืม เรียกว่าแล้วยังสวง
ต้องวัด
มือนมือนเครียดอีกที่มันมือนเล่าที่มัน
อืมอื่นกันเล่าอยู่
บ่เฮ็ดฮอดงานเว้ยเซียนมื้อนี้
เสียนต่างๆห้ามมารบกวนเถอะนะว่า
โอ
สั่งหยุดเลย
้
ห้ามมีเสียงจดจดจัดจัด
เออ
ห้ามเยี่ยมห้ามประกัน
โอ้
แม่น
สร้างสร้างบ่อยมากบ่มื้อนี้
สั่งบ่ให้มาเลย
ห้ามบ่ให้
โอ้โห
เป็นหยังคือ
สั่ง
ห้าม
สร้างสร้างบ่อยมาสิเฮ็ดหยัง
ปล่อยตั้งแต่ตองหวนติ
เขาจะมา รบกวนเนี่ยเนาะเฮ็ดงานวุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่เนาะ
ผู้หนึ่งคำนวณ
สมาธิบ่มี
สมาธิบ่มีเนี่ย
เฮ็ดจังได๋ปล่อยบ่แห้งดอก ปล่อยแต่ตองหวดมันยังอยู่ยานเพิ่นรบกวนอยู่บ่
ใช่อันนี้ปล่อยแล้วนี่มันเป็นหยังแล้ว <laughs> มาล้วนแล้ว
มันมีสมาธิแล้วเด้สิ
อืมสวงแล้ว
เลขออกแล้วสวงแล้ว
เรียกออกแล้วสวงแล้วเขาอืม
เลขบ่ออกนี่มันบ่สวงติ
แม่นผู้ขานก็นั่นขานมันใจสิขาด นั่นบวกก็ด้วย
เป็นไดก็เสี้ยน
เลขที่ออกอย่างโอ้ย
ใจสิขาดติ
กั้นใจน้ำมันใจสิขาดพุ่นแล้ว
มันนั่นออกหลายติ
นั่นออกจากหูคือกันเนาะอยากออกให้มันแล้วมันทั่วถือว่าถือกันนะ
เว้าซ่าโพดติ
เว้าซ่าเว้ย
โอ้เสี้ยนแห่งรุ่นครับกับพี่น้องตัวครับ
บาดบาดเขาขานแล้วเป็นไดล่ะเซียน
โอ้ย ลงวักพุ่นแล้ว
ได้ทั้งเงิน
ไม่ได้เงิน สวงทั้งหัวใจ
ค่ายยนต์มาก่อนเนาะห้าศูนย์มาก่อนเลยเตี้ย
อืม แม่นเอออันนั้นสวงว่าแล้ว
ห้องท้องแล้วล่ะติ
เออบนเด้อบาดนี้บนเด้อบนเด้อบนแล้ว
เออ
รุ่นเราซะว่าซั่นติ
เออ มันมาเจ็ดเจ็ดซะบาดนี้โอ้ยหายขึ้นเบิด
หอยซื้อเลขถ้ามันเขาเลขล่างแล้วมันดีใจแล้วดิเนาะ
โอ้มาจ่อๆนี่เนาะ
อืม
เจ๊เจ๊อะเจ๊
เบิ้นนี่หลีตัวละ วันสิเบิ้นหน้าวันนี้
คนนี้อีหลีติ
เออ
มันเลียนแบบ
นำใส่ศูนย์ศูนย์ห้าวันนี้มื้อเช้านี่
มันเลียนแบบ
แน่นอนแน่นอน
เลียนแบบกันบ่เซียนรุ่น
ได้
มันเลียนแบบกัน
นะขอให้ในสิลงถ่ายคลิปแบบเอามาให้นำหนึ่ง
เบิ้นบ่
สิลาพี่ลาน้องแล้วมัน
ทั้งเพื่อนบ้านมันก็ตองอยู่บ่เซาเด้
อืม
มื้ออื่นกับ
เข้าไล่จัดมาเลย
หลาย
ไล่อยุ่นมา
โอ้
ลายอยู่หาศูนย์
มันหาศูนย์หาศูนย์เข้าหลาย
เอาไปเราสั่งใส่ก่อน
เดี๋ยวเอาสั้นก็ได้
ตาม เลขบนคือสิบ่ใครมีไผถือกับพี่เนาะในเบิ่ง
โอ้ยยากอยู่
โอ้มีอยู่
อืม
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่บ่
มีได้ทั้งบนทั้งล่างสายฝัน
สายฝัน สายฝันดิเซียน
สายฝันเขา
สายฟันเขาเจ้า
สายฝัน
บ่
แม่น
เขา
แม่นสายคำนวณเด้
สายคำนวณนี่ตาย
แมน
ตาย
สายเรียบ
ตายเรียบ
สายฝันแม่น
คันสายฝันนี่ได้
ผู้ใดสิคำนวณมาได้เลขเบิ่นจังซั่นติ
อืม
มันได้ก็บ่
มันบ่ตรงกันอีหลีคันบ่จับเอาสูตรนั้นสูตรนี้มาใส่กันอีหลีกันในสูตรเดียวมันบ่ตรงดอก
เอามา มาให้จักหน่อยนี่
เอาหมุนให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวจะหมุนมาให้เอาเอาจะเอาที่หลังดอกบัด
คันตัวนึงมาเป็นหลักสิบแล้วตัวนึงก็สิมาเป็นหลักสิบอีกคือกันเสมอ
ก็ยังว่าเอา
อืม
เลขเด่นเฮานั่น
คันว่าเอาสูตรอื่นมาประกบ
เอาเลขเด่นเฮานั่นจับเป่าไปเลยยังว่า
อืม
ออกปั๊บ